ตำรวจเกือบ 1,000 นายยกกำลังเข้าปิดล้อมชุมชนแออัดแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของนครริโอเดจาเนโรเพื่อจับกุมแก๊งค้ายาเสพติดแต่ถูกยิงตอบโต้จนเกิดการปะทะกันนานกว่า 4 ชั่วโมงก่อนที่ตำรวจจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้และสามารถรวบตัวผู้ต้องสงสัยไว้ได้กว่า 180 คนแต่ก็ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยหลบหนีข้ามฝั่งไปยังชุมชนแออัดที่อยู่ใกล้เคียงปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งค้ายาเสพติดครั้งนี้เริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการขอยืมอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากกองทัพบกและกองทัพเรืออีกทั้งยังมีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบโดยบางคนบอกว่าภาพที่ถูกนำเสนอออกไปจะสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับนครริโอเดจาเนโรที่กำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2014 และโอลิมปิกปี 2016 ขณะที่หลายคนบอกว่านี่คือหนทางเดียวในการจัดการกับแก๊งค้ายาเสพติดที่ฝังรากลึกอยู่ตามชุมชนแออัดซึ่งมีอยู่กว่า 1,000 แห่งทั่วเมือง ตลอด 5 วันของการปะทะกันทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 30 คนขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่สามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้เพราะระบบขนส่งมวลชนโดยเฉพาะรถประจำทางต้องหยุดให้บริการหลังจากมีรถหลายคันถูกคนร้ายยึดไปเผาเพื่อขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นอกจากนี้รัฐบาลยังสั่งปิดโรงเรียนและสถานที่ราชการอย่างไม่มีกำหนดอีกด้วย ด้านตำรวจยืนยันว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปจนกว่าจะสามารถกำจัดแก๊งค้ายาเสพติดเหล่านี้ได้